เอาเพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาเลขมีที่มา เมื่อคืนนี้งวดเมื่อคืนนี้เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ได้อพี่น้องเด้อเพิ่นติดงาน เลขมีที่มาเพิ่นติดงานเพิ่นบ่ว่างเนาะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นว่างแล้วเพิ่นก็ส่งมาให้แต่เช้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ FC ก็ถามกันมาหลายคือบ่เห็นลงเลขกัน เลขลาวมีที่มาว่าซั่น เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เพิ่นบ่ว่างบ่ได้แจ้ง FC เนาะ ก็ลืมข่าวบ่ได้แจ้ง FC ว่าเลขมีที่มาเพิ่นบ่ว่าง เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ ก็ขอโทษพี่น้องหลายๆก็มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่กันก่อนนี่ เมื่อคืนลาวพัฒนามันออก609นี่ ล่างก็คือ06เด้อพี่น้องเด้อนี่ ถ้าพี่น้องเฮาก็คือ ถ้ารูดศูนย์ก็คือได้บนได้ล่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่ เลขออกกัน0609แล้วซั่น เอามาตามกันต่อพี่น้อง วันศุกร์ที่4 เมษายน 2568เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง ต้องหา เนาะพี่น้อง มันติดงาน ช่วงนี้หนาบุญหนางานพี่น้อง วันศุกร์ ศุกร์ที่4 เมษา ช่วงนี้มีแต่งานได้พี่น้องเมษาเนี่ย งานบุญเดือน4เดือน5คือยังอยู่บ้านใกล้ๆนี่ตำบลบุงเหนือนี่เนาะพี่น้อง4มื้อพุ่นนะ แต่วันที่1ฮอดวันที่4ฮอดมื้ออื่นพุ่นนะ อยู่บ้านก็ได้มันบ้านใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ บ้านใหญ่4มื้อ4คืนพุ่นนะ ลาว เลข มี เลขลาวมีที่มา วิ่งรูดบนล่าง 1 1กับ5วิ่งรูดบนล่าง1กับ5เพิ่นเน้นให้1ได้อพี่น้องได้อเด่นที่1 12 14 16 17 19 52 56 57 59 เก้าคู่บนล่างไปกลับได้อพี่น้องเด้อ เก้าคู่บนล่างไปกลับก็หลายแน่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ยังซี้มาทุกงวดล่ะพี่น้อง ก็เอาแต่ตัวเฮามักเฮาชอบเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขสามตัวนี่คือ 014 คันแม่น 5 มาเนาะพี่น้อง คันแม่น 5 มาก็ 8 5 2 ที่เพิ่นให้มา สองคู่สองหางคือเก่า ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นให้ 14 14 กับ 52 พี่น้องมักตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง เลขเก้าคู่เก้าหาง ตัวเฮาบ่มักเฮาก็บ่เอาเด้อพี่น้อง เพราะว่าเลขมันหลาย เก้าคู่บนล่างไปกลับ มาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ เดี๋ยวสิทวนลาวพัฒนาเลขมีที่มาวันศุกร์ที่ 4 นี่ บนล่างนี่เพิ่นให้วิ่งรูด 1 กับ 5 เพิ่นเน้น 1 รอง 5 ส่วนจับคู่หลักหนึ่งนี่ก็แม่น 12 14 16 17 19 ส่วนหลักห้าก็คือ 52 56 57 59 เลขสามตัวแม่น 014 852 พี่น้อง เพิ่นเน้นให้ 14 52 พี่น้อง ตัวกันตัวรองก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ก็มาได้ ส่วนมากเลขมีที่มาเนี่ยเข้าตัวรองเนาะพี่น้อง มันหลายตัว พี่น้องเฮาก็พิจารณาเบิ่ง มักชอบตัวใด คันบ่มักก็ผ่านเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ก็ขอบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมาน เฮงๆ ปังๆ กันเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพชรพารวย กดไลค์ กดฟรีพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม